สวัสดีครับตอนนี้เราจะให้ดู วัดปากน้ำองค์หนึ่งครับซึ่งด้านหน้าเนี่ยมองไม่เห็นอะไรเลย นะครับมัวแบบมัวจริงๆนะครับ แต่เจ้าของเนี่ยเขาตีหนึ่งแสนบาทแต่เบื้องต้นผมมองว่าไม่น่าจะกี่หมื่นนะไม่น่าจะกี่หมื่น <laughs> แต่เนื่องจากมันมองไม่เห็นอะไรเห็นแต่ด้านหลังเนี่ยด้านหลังยังพอเห็นอยู่ นะครับ อันนี้เดี๋ยวจะต้องถามเฮียนิดนึง แต่พระนี่อยู่หลักหมื่นเองนะถ้าสภาพแบบนี้ แต่ตอนนี้เดี๋ยวลองแกะดูว่าด้านหน้ามันพอมีหน้ามีตาไหมว่าไงเซีย เอาไฟแช็กหน่อยเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวเดี๋ยวขอใช้พลังงานก่อน
นี่ไงไปแช็คมาแล้ว
ไฟแช็กอันนี้ไม่ เอาไฟแช็กเอาไฟตัวนั้นดีกว่า ให้มันเอาไฟตัวตัวยิงดีกว่า
โอ้โห โอ้โหมึงเรื่องขนาดนี้เลยมันเรื่องอะไรเลย
นี่เลี่ยมแบบนี้โคตรกลัวแกะยากมากเลย
เรื่องแบบโบราณแล้วแกะอันตรายที่หมายว่าผมเนี่ย
เดี๋ยวค่อยๆแกะก่อน คืออันนี้เป็นพลาสติกสามชั้นสี่ชั้นนะเขาเนื้อ
มันหมาอย่างอื่นพอว่าอย่างแล้วติดหมาเนี่ย น่ากลัว โอ้โหนี่นี่โอ้นี่มันฝีมือ ฝีมือแกะ ไม่ใช่ธรรมดาเลย
ไม่ใช่ธรรมดาเลยนะ
ช่างเลี่ยมผ้ายังกลัวเลยฝีมือ
กลัว กลัวสิผมยังกลัวเลย เนี่ยดูเขาเลี่ยมเนี่ยขอบด้านข้างหนึ่งชั้นสองชั้นสามชั้นสี่ชั้นห้าชั้นอ่ะโอ้นี่คือเลี่ยมแบบ โบราณจริงๆนะห้าชั้นนะครับบอกตรงนะผมก็ไม่ค่อยอยากแกะเท่าไหร่ครับ แต่ก็ต้องแกะเพราะมองไม่เห็นอะไรเลยเดี๋ยวลองใช้ไฟตรงนี้กัน
เรื่องแบบถาวรเลย โอ้ข้างๆนี้ เอาออกได้ มันเป็นพลาสติกหนา มันไม่ใช่พลาสติกบาง
ควัน
โอ้โห ไม่ธรรมดา ฝีมือแกะไม่ใช่ธรรมดา
เมื่อก่อนอยู่ร้านเลี่ยมพระ
ฝีมือระดับภาคกลางเลย
แกะไปเสียวไป แต่พระเขาดูฮะ มันเหมือนแบบพระเขายุ่ยอ่ะ พี่เดี๋ยวให้เจ้าของพระดูนิดนึงแต่ไม่ต้อง แต่นี่ผมพยายามเน้นนะฮะเดี๋ยวดูก่อน ผมว่าสภาพนี่คือแบบ แกะไปเสียวไปลุ้นไปนะฮะ
แกะไว้ผมจะได้องค์นึงนะ
ปกตินี่ไม่อยากแกะเลยนะ เห็นขอบแบบนี้แล้วแบบไม่ค่อยกล้าเลยห้าชั้นเนี่ย
ซื้อแบบไม่แกะไม่ได้
ได้สิพันหนึ่งเจ็ดพันพี่พี่เข้าแสนหนึ่งเนี่ยซื้อแบบไม่แกะเลยล่ะ ถ้าเจ็ดพันโอเค
โอ้โห
ไม่มีที่ยึดเลยเดี๋ยว เดี๋ยวนะฮะตอนนี้ต้องลุ้นมากเลย เพราะว่าพลาสติกมันห้าชั้นน่ะ ยัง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 อีกนิดนึงอีกนิดนึง มีเสียวเฉยๆจ้ะร้อน ดูสิฮะ เริ่มเห็นแสงลำไรหน่อยๆตอนนี้ต้องดูว่าด้านหน้ามีหน้ามีตาไหมถ้ามีหน้ามีตาก็จะรู้ตัวเลขแล้วว่าจะเช่าเฮียกี่บาทแต่ตอนนี้มันมองไม่เห็นเลยพลาสติกมันโคตรมัวเลย นะครับ เดี๋ยวมุมนี้ก่อนหามุมที่จะงัดอีกมุมหนึ่งก่อน คือแกะไปก็เสียวไปนะ
ร้อนด้วย
ร้อนด้วย
ร้อนด้วยเลย
อะไรมันสะกิดทำไมวะ มันสะกิดทำไมวะ
เออทำไมต้องมาหา หาแม่ของ แล้วกลัวมาแล้วหรือเปล่าหรืออะไร โอ้โหมันลุกเลย
จับก็จับยาก
มันร้อนอย่างนี้ ใช้ได้
เอาแล้วเอาแล้วเอาแล้ว อ๋อร้อน
โอ้ย
เดี๋ยวเดี๋ยวอย่าเพิ่งนะเดี๋ยวเพิ่งนะ ใจเย็นๆนะเดี๋ยวก่อนเคลียร์เคลียร์พื้นที่ก่อน
ออกแล้ว โอ้โห ฝีมือจริงๆเลย
โอ้ ออกมาแล้วนะครับ
ฝีมือจริงๆเลย
ออกมาแล้วครับตอนนี้นะครับ
ฝีมือจริงๆเลย
แท้แบบบุดบิด
ฮะ
อ่ะถ่ายใส่มือนะโอเคโอ้โหเดี๋ยวนะ โอเค ดูสิ แต่ผมไม่รู้ว่าผมจะเช่าเจ้าของได้หรือเปล่าเลยเนี่ย
นะแบบ
แท้แบบบุดบิด ไม่มีหน้าตาเลยอะ
เมื่อกี้เขาจะติด
มีมีมีเฉพาะโครงหูอะ
เขาจะติดมันบังมองไม่เห็นไง
ไม่มีลูกตา
มองไม่เห็นเลย
พระแท้ดูง่ายครับแล้วก็เป็นรุ่นหนึ่งพิมพ์สี่ แต่เนื่องจากพระเขาไม่มีหน้าไม่มีตาราคาก็จะไม่แพงอยู่แค่หลักหมื่นเอง โอเคครับก็ถือว่าเป็นการลุ้นแบบเสียวๆนะครับใครมีพระเครื่องพระบูชาของเก่ากระเพาะปลาเก่าอยากขายก็ส่งมาที่ แอส ไอ บี โอ วาย เลขหกหกตัวนะครับเดี๋ยวจะขึ้นไปหน้าจอนะครับแล้วเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ